พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นักเรียนและคณะคุณครูจากชมรมต้นกล้าสี่มหาราช และยังมีนักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกิตติขจร ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะพาทุกท่านมาทำกิจกรรมดีๆ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหา ซึ่งกิจกรรมดีๆที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีการทำฝาย ปลูกป่า บวชป่า และทำความสะอาดสำนักสงฆ์เขาตามาก โดยพวกเราจะเดินทางไปทำกันที่ชุมชนบ้านคลองสัก หมู่หนึ่ง ตำบลน้ำลืม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตากค่ะ
เข้าป่าทำฝายกัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะมาบวชป่ากันนะคะ
การบวชป่าเป็นพิธีกรรมทางศาสนาพุทธที่ถูกคิดขึ้นมาเพื่อให้รู้จักคุณค่าและความสำคัญของป่าไม้ ผ่านการสร้างความเชื่อที่ว่าผืนป่านั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ จะเข้ามาบุกรุกทำลายไม่ได้ค่ะ
มาปลูกต้นไม้ด้วยกันครับ
การปลูกต้นไม้ครั้งนี้นะครับ จะเป็นต้นไผ่ เนื่องจากต้นไผ่นั้นมีส่วนช่วยในการป้องกันการกัดเซาะของน้ำ และช่วยปรับสภาพของดินให้กลับเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ครับ
เราไปดูทำฝายกันต่อเลยค่ะ ไป ฝายชะลอน้ำที่ทำนะคะ เป็นฝายชะลอน้ำแบบหินทิ้ง โดยนำหินมาเรียง และนำเศษใบไม้มาอุดรอยระหว่างหินเพื่อดักทางน้ำ ฝายชะลอน้ำสามารถดักตะกอนชะลอการไหลของน้ำ และเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณรอบฝายค่ะ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ย จะเป็นสำนักสงฆ์เขาตามาก เราจะไปทำความสะอาดกันเนาะทุกคนเนาะใช่ โอเค ไปกันเลยเย้ โดยกิจกรรมที่สำนักสงฆ์เขาตามาก พวกเราได้ฟังธรรมเทศนาเรื่อง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งถวายสังฆทาน ทำจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบสำนักสงฆ์เขาตามากครับ
กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมกล้าทำดีปันรักเฉลิมพระเกียรติ ร่วมส่งต่อความรักแบ่งปันรอยยิ้ม โดยทำกิจกรรมสองภารกิจ ไหว้พระ พัฒนาศาสนสถาน และมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กำลังใจกับครอบครัวผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้เปราะบางทางสังคม กิจกรรมที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น เป็นการสนองต่อพระราชกรณียกิจ และพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้า สมาชิกชมรมต้นกล้าสี่มหาราช โรงเรียนเทศบาลหนึ่งกิตติขจร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ